ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมนะ topsy gamer นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปรีวิวตัวของมาดาระผีรีคิดนะครับผมมี skill ใหม่มาเดี๋ยวผมมารีวิวกันวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันที่ skill แรกนะครับผมขอเริ่มด้วย skill Limit Break ละกันนะครับสำหรับ skill นี้นะครับหลายๆคนน่าจะลองใช้กันดูแล้วนะครับผมอ่ะ skill นี้ก็คือทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามแบบไม่สนต้านธาตุนะครับผมศัตรูที่โดนจะติดใบติด slow ติด damage over time แบบ medium นะครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีแบบ large นะครับผมลดต้านธาตุแบบ medium ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ buff พลังโจมตีทั้งห้องนะครับผมแล้วก็สามารถรี CP ได้นะครับแล้วก็ทำให้ผู้ใช้เป็นอมตะด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ skill นี้ cooldown อยู่ที่8วินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับว่า skill นี้ดีแค่ไหนกันนะครับผมโอเคก็เข้ามา test skill กันแล้วนะครับผมมาลองใช้กันดูนะฮะก็จะเป็นการม้วนม้วนม้วนแล้วก็สับลงมาแล้วก็พ่นไฟนะครับศัตรูที่โดนเห็นไหมติดใบนะครับติด damage over time ติด slow นะครับผมแล้วก็ติดลดเกราะด้วยนะครับ ก็ประมาณเนี้ยคือ skill เนี้ยแนะนำว่าใช้ระยะใกล้นะมันจะทำ damage หลายฮิตแล้วก็พุ่งลงมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ skill นี้ถามว่า Limit Break ส่วนตัวผมนะผมมองว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับ skill นี้นะครับเพราะผมมองว่าเขาทำออกมาไม่ค่อยดีอะนะทำออกมาแบบมันเฉยๆมากเลยสำหรับ skill นี้สำหรับผมนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมก็คือแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับ skill นี้นะครับ skill ที่2นะครับผมเป็น skill รากไม้นะครับ skill นี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะติดพิษแบบ medium นะครับผมแล้วก็ลดเกราะแบบ medium นะครับ skill นี้ใช้ในการตัด buff ได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ buff พลังป้องกันแบบ medium ให้กับผู้ใช้นะครับผมแล้วก็ buff ล้างสถานะด้วยนะครับผมรีเลือดได้นะปลดกับดักได้นะครับผมถ้าอัพ skill นี้ถึงเลเวล8นะสถานะ medium จะเปลี่ยนเป็น large นะครับผมแล้วก็รีเลือดได้มากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ได้ buff ต้านธาตุนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเค skill นี้ cooldown ที่4วินะผมมองว่า skill เนี่ยเอาจริงๆควรเป็น Limit Break นะครับมากกว่า skill ที่แล้วนะ skill 1เนี่ยคือมันไม่สมควรเป็น Limit Break ในความรู้สึกของผมนะถ้าใครที่ได้ดูใน stream ผมก็จะพูดประมาณนี้แหละนะครับเพราะผมรู้สึกอย่างไรจริงๆนะ <laughs> skill นี้นะครับก็เป็นการปลดกับดักระยะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยระยะกว้างมากนะครับก็คือแบบทั้งห้องได้บ้างเนี่ยนะครับเกือบทั้งห้องแหละนะครับอาจจะมีแบบว่าบางจุดที่ไม่โดนนะแต่ผมมองว่าคือ skill เนี่ยมันก็เป็น skill ที่เหมือนกับ skill รุ่น1นะครับแต่รุ่น1ปลดกับดักไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะฮะอันนี้คือปลดกับดักกว้างมากนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานถือว่าดีเลยสำหรับ skill นี้นะครับโอเคผมให้ผ่านนะต่อมาก็เป็น ulti นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องการ์ดเนี่ยคือสวยเลยนะครับแต่เราต้องมาดูเอฟเฟกต์กันก่อนนะก็ skill นี้นะครับทำการเรียกโอบิโตะออกมาเป็นรูปแบบ tag team นะครับผมทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามศัตรูที่โดนก็จะติดชาติด slow นะครับผมแล้วก็ติด damage over time แบบ large นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ buff พลังโจมตี buff cri แบบ large ให้กับผู้ใช้นะครับผมแล้วก็ใน buff ต้านธาตุนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นถ้าอัพ skill นี้ถึงเลเวล8สถานะ large จะเปลี่ยนเป็น huge นะครับผมแล้วก็ได้ buff ลด cooldown ครึ่งหนึ่งนะครับพร้อม buff ต้านธาตุ EX นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ ulti กันดูดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับ ulti นี้นะครับผม โอเคมาเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรียกกำแพงออกมาก่อนนะ คือต้องบอกว่า skill ulti เนี่ยนะครับมันทำ damage น่าจะ2ฮิตนะฮิตแรกคือจังหวะที่กดปุ๊บนะครับแล้วก็มีตอนที่พุ่งออกมานะครับเป็นกระสุนออกมาก็คือทำ damage 2ฮิตถ้าถามว่า ulti นะครับผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยชอบ ulti เหมือนกันนะถ้าตัวละครนี้เป็นตัวที่ทำออกมาได้ขัดใจของผมพอสมควรนะ ถึงตัวละครเนี่ยนะครับมาดาระผีไม่ใช่ลูกรักผมนะแต่ผมก็มองว่าทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันก็ใช้งานได้มันเอาไปเล่นได้นะครับแต่ผมมองว่า skill มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับรูปแบบ skill มันไม่ค่อยโอเคนะอย่าง skill เนี่ยผมมองว่า ulti เก่ายังแลดีสักกว่านะครับ ulti ที่มันเป็นซูซานโอหรือว่าจะเป็น ulti ที่มันเป็นอุกกาบาตอย่างเงี้ยนะครับคือผมไม่มี skill อุกกาบาตให้ดูนะมีแต่ ulti ซูซานโอเนี่ยอันนี้ผมมองว่ายังโอเคมากกว่านะครับเอาจริงถ้าคุณที่จะเล่นนะก็คือคุณสุ่มหา2 skill ใหม่นะครับเป็น skill Limit Break นะครับอันนึงใช่ป่ะแล้วก็ skill ลากไม้อันหนึ่งนะครับเป็น skill นี้อันหนึงนะแล้วก็ skill ลากไม้นะครับอันหนึงนะเอาไว้ใช้ปลดกับดักนะครับส่วน skill เก่าอีกหนึ่ง skill เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ความชอบว่าแล้วแต่คนว่าจะใช้ skill ไหนอาจจะใช้ skill นี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้ skill นี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วก็เป็น ulti เก่าก็ได้นะถ้าใครที่สุ่ม ulti ใหม่ไม่ได้สามารถใช้ ulti เก่าได้นะครับผมหรือถ้าคุณอยากจะใช้ ulti ใหม่ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือต้องบอกว่ามันเล่นได้หลายเซตนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะประมาณนี้สำหรับตัวละครนะเดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนละกันนะครับถ้าเรื่องของการบุกบ้านเนี่ยผมให้8คะแนนละกันนะยังไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่สำหรับตัวละครนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมประมาณนั้นส่วนเรื่องของการกันบ้านผมก็มองว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่า iframe มันค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นผมก็ให้ประมาณสัก 8-9 คะแนนละประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องของตัวตามนะตัวตามผมก็ให้ไปที่9คะแนนละกันนะครับในส่วนของ skill ลากไม้เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ปลดกับดักได้ดีนะก็มาใช้ตามได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ debuff นะแม้ว่าจะไม่ได้ครบเหมือน debuff ของตัวอิตาจินะครับแต่มันดาระก็มี skill อย่างพวกใบพวกอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมประมาณนี้นะถ้าถามว่าควรเปิดหาตัวละครอย่างมันดาระผีไหมเนี่ยผมมองว่าไม่ต้องก็ได้นะข้ามไปรอตู้อื่นได้นะครับผมคือจริงๆมันก็เล่นได้แหละนะครับแต่แค่ว่ามันแรงไม่สุดก็เลยแนะนำว่าข้ามไปแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ